โอเคกลับมาอีกครั้งนะครับ
เร็วๆฮะผมจะไปตักน้ำ
พูดเสียงเบาหน่อยนะครับเพราะพ่อแม่หลับอยู่
Thank you very much. Thank you very much very much much much. โอเค ตักน้ำแป๊บ
โอ้แหลก
เอาอ้อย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 
แหลกแหลก ทำ timer ไว้ดีกว่าไอ้พวกนี้มันไม่ชอบปิดประตู
เอานะเดี๋ยวจัดการเอง
เดี๋ยวทำ timer ไหมออกไปออกไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำไว้อย่างนี้แหละ
ทำไหม
F Joy The Dark โอเค
เฮ้ยอะไรวะ ต้องติดตรงนี้ เฮ้ยมันไม่ปิดเว้ย timer ได้เฉพาะบนข้างบนไหนวะเนี่ย ไก่ไก่ โอ้ยใครตีเนี่ย
<laughs>
ใครตี
ยังไงเนี่ย
ใครตี
ไม่ได้ตีฮะ
ใคร
นี่คือ staff อะเวลาเราตี staff ใช่ป่ะเราจะตายเอง
เรากูไม่ได้ตีเมื่อกี้มันเป็นไก่กูตีไก่เมื่อกี้ สตาร์ฟเป็นไก่เหรอ
เออ
ฮะ สตาร์ฟตี ใครตีใครวะเนี่ยงง เหมือนสตาร์ฟใส่ skin ไก่มาหลอกนั่นแหละ เนื้อหมู ถ้ากูตีหมูกูจะตายไหมเนี่ย
ตายแน่นอน
เราไม่ตายหมูตาย
เอ้าชุดหายไปไหน
เก็บไข่เอ้ยใครใส่ยาวางยาวางยา
ไปเอาในกล่องนี่มีชุดอยู่ สเตรนเฮ้ยสเตรน
เฮ้ยวางยาวางยา
แข็งแกร่ง
ไม่มีสักอันอ๋อมีอยู่ศูนย์วิ
ไฟเออร์
เฮ้ยเวลาเพาะพันธุ์ไก่ต้องทำอย่างนี้เว้ย
ทำไงฮะไปล่อไก่กัน
เงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วเคลื่องลงไปมันก็จะหล่นออกมาเป็นไก่ โอกาส 70% ฟึบ
เออว่ะ
เยี่ยม
เฮ้ยเจ๋งไก่วิ่งเร็ว
ไก่หัวเล็กเอ้าตีไหม
เฮ้ยเอา ตีเขาทำไม
จะตีไก่ทำไมล่ะ
ไม่ได้ตีไอ้นู่นตี
โหแอดมินนี่
บ้าเหรอเงียบๆนะฮะตอนนี้ปู่อยากจะนอนอ่ะ
อะไรวะ เออ
เดี๋ยวก็
ถึงว่ามึงเงียบอันนี้แม่กูก็นอนอยู่พ่อแม่ก็นอนอยู่ครับ
เจ้ากันเจ้ากัน
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวปิดบ้านก่อน
ไอพี่เสียใจเนี่ย
Thanks for watching เอ้ยนอนกัน
พี่โปรเทคก่อนอย่าเพิ่งแป๊บนึง
โปรเทคยังไง
ไม่ใช่โปรเทคกล่องโปรเทคเตาผิงในนี่แล้วก็กล่องด้วย
เอเวทเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ากล่องในห้องเราใครเปิดก็ได้นะเราตั้งไว้อะ
เออ
ตั้งไว้แบบที่เขาทำอะแต่แกเล่นตั้งคนเดียวเลยนี่หว่า
กรรม
ใช่ไหม
ผิดเหรอ
ผิดแบบ ห้ามมีของส่วนตัวในเซิร์ฟ เอาป้ายออกเลยสิน
ไม่เกี่ยว
นี่เริ่มแล้วไอ้นี่เริ่มเกลียนแล้ว
เขียนยังไง
ได้ฮะกูเจอทองกูจะเก็บคนเดียวนะเว้ย
เออ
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 คือ
เออ
<laughs> คืออะไร
คือเออโอ๊ย
คือเออไว้
ก็คือเออนั่นแหละมึงก็เก็บไว้คนเดียวนั่นแหละ
แน่ใจนะครับ
เออ
เอาแอดมินจะมา
เออ
มากค่ะ
ไหลมานี่
พี่มาก
กรรม
กล่องกูเปิดไว้ให้ใครเปิดกันเอ้าไม่เข้าไม่ได้วะ
อาโจอาเจอาจา
ขอบคุณคุณพีนะครับที่ทำห้องไว้ให้เรา
กรรมให้ดูชุดแกดิ
โหพี่แกชุดโซ่เหรอ
โซ นี่เราก็มีชุดหนังนะ เย่เย่ เย่ บล็อกนี่ทำอะไรได้อะ
บล็อกนี้น่าจะเป็นบล็อกใหม่ 1.3.2 จำไม่ได้ว่าทำอะไร
เก็บไว้ตกแต่งห้อง
คือตกแต่งเอาบล็อกทองมาตกแต่งห้องดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาขุดอันตราย
เออว่ะ ทำโกเลมเปล่าโกเลมเปล่า
โกเลม
โกเลมพ่อบ้านหรือเปล่า
ไปหาป้าพองมา
เอาปะล่ะ
เฮ้ยออกไป
จะเข้าอ่ะ
ไปออกไปออกไปออกไป
อ่ะแกปิดประตูแกปิดสินแกปิดประตูดิ
เดี๋ยวดิ
ปิด
เดี๋ยวปิดเอง
เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู
ไม่ทำ
สีเยี่ยมมีไม่ทำไม่ใช่คนเกณฑ์ผีด้วย
ไม่ทำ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 
ปิดดิปิดดิปิดยัง
ปิดแล้ว
ปิดแล้วใช่ไหม ถ้าคนอื่นเข้ามาคนฉลาดก็ทำอย่างนี้
อืม โอ้ ออกไว้ออกไว้
ออกไม่ได้
กำ
ออกทางนี้ออกนี้ก็แหละ
เฮ้ยออกดีๆ
ออกทางนี้แหละเท่ดี
เฮ้ยเปิดประตูแล้วเนี่ย
ไม่ออกกูจะออกอย่างนี้
กำ อุดให้ด้วย
อุดฮะ
ออกไปเลยออกไปเลยเอาดู อุดอ่ะโอเคโอเค
เนี่ยเคยใช้วิธีอย่างนี้ในเซิร์ฟ โคตรเกรียนไปโดบ้านเขาอะ
มานี่มานี่ไปตรง protect แล้วเข้าไปในรั้วไก่อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า
โดไว้เหลือแค่กล่องคราฟ โดไว้เหลือแค่กล่องคราฟ
หนีออกยังไง
ก็ไกลละ
มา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 ตามมาตามมาเร็วไม่รู้จะมีที่ให้โชว์เปล่านะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วเร็วเดี๋ยวมีคนเห็น staff ไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ยสตาร์ไม่อยู่เว้ยมันไม่เห็นแล้วหรอก
staff อยู่ staff อยู่แต่ไม่ได้อยู่นี่อยู่ในเซิร์ฟ
ครับเฮ้ย แต่ ถ้าไม่อยู่ก็เห็นอยู่ดี
เร็วๆดิ
เพราะเราลงคลิป
ขึ้นมา
แป๊บนึงโอเคไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นมา
นี่ไปจ่ายค่าไฟเลยครับ
จ้ะ
จะไฟ
เดี๋ยวจะนอนแล้วอีก5 นาที ประมาณ4 ทุ่มนะไม่ก็4 ทุ่มกว่า
อุ้ยลน
ตามมาตามมาตามมา
ลนลนลน
เร็วๆตามมาสิ
ลน อยู่ไหนแล้วแหลกอยู่เนี่ยแหลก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 
ที่รักทุย เอ้ากำตรงนี้ไม่มี protect เหรอ
ไหนวะ
เนี่ย
ไหนอะ อยู่ไหนล่ะ
ตรงที่เขามาเนี่ย
เฮ้ยไม่โปรเทคเหรอ
เออ
จริงด้วย
<laughs>
เฮ้ยไอเสียงมึงคิดอย่างที่กูคิดว่า
จ้ะ
<laughs>
หยุดถ่ายคลิปซะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าเราทำอะไร
แล้วบ้านนี้ก็จะเป็นของเรา
ไม่ใช่ละ แต่นี้โปรเทคโอ้โหกับดักดูกับดักดิ กับดักตรงน้ำเฮ้ยอย่าเกียนอย่าเกียน
โทษฮะโทษฮะโอเค ตอนนี้เราแบบ
เอ้า ตาย
กำ
กับดักมีอะไรบ้างเนี่ยแค่เนี้ย
เฮ้ยลงไปทำไม อ๋อมีทางขึ้นมีทางขึ้น
ลงมาดูกับดัก
อยากได้ protect อะฮะสตาร์ผมอยากได้ protect
ขอเลยครับ เขาคงจะให้นะ
ขอไม่ได้เขาไม่ให้
จะขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อมันขึ้นยังไง
เสียใจ เฮ้ยทางนี้เกมทางนี้ทางนี้
อะไร
ผมจะไปเกียน protect อะผมแบบ คือจะไปหาที่
เฮ้ย
protect แล้วจะเกียนให้ดู
เยี่ยมตัวนี้ไม่โปรเทค
มาตามมาตามมา
อยู่ไหนล่ะ
ออกมาข้างนอกเลย อยากไปที่ protect อะตรงไหนมัน protect บ้างอะ นี่ไง protect แล้วดูนะ ผมจะขึ้นไปบนหลังคาให้คุณดู คุณดู ดูดีๆรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมแป๊บหนึ่ง
ขึ้นยังไงวะ
โอ้ยช้า ใช้หินเร็วอะ
เฮ้ย
กำมันสูง
ทำไงวะ
นี่ฮะขึ้นมาแล้ว
ทำไง
ขึ้นมาแล้ว
ทำไง ทำไง
ผมขึ้นมาแล้วฮะ
ทำไงวะ
วิธียังไม่บอกใครนะฮะเพื่อนผมสอนมาก็คือกระโดดแล้วก็วางบล็อกย้ำๆอะฮะแล้วก็กดเดินหน้าด้วย
วางบล็อกแต่เราไม่มีบล็อก ขอบล็อกหน่อย
เดี๋ยวดิขอโดดก่อนขอโดดก่อนเฮ้ยเลือดจะหมดแล้วอย่าเพิ่งเล่น เนี่ยขึ้นมาแล้ว
เอามาดิมาดิ
เอาไปบล็อกดินก็ได้หินก็ได้ใช้ได้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปิด part นี้ก่อน part ต่อไปจะไม่เป็น part แถม เคล็ดลับวิชาศิลป์ part 2
เราพิชาสิน
เอาเปล่า โอ้โหตกไปนี่ร้องไห้เลยแทบจะด่าแม่คนตกไปเนี่ย
มาดิมาดิ เนี่ยทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ก่อนขอปิดก่อนโอเค see you again จะได้เจอปืน
บานแจ้